พี่ เก็บตังค์ เก็บตังค์ เท่าไหร่พี่ เอา
200 ครับพี่
แล้วทำไมสั่นนะ
พี่เพิ่งออกมาเหรอครับ
อ้าว เพิ่งออกมาจากบ้าน ก็กินข้าวเนี่ย สักครู่หนึ่ง ทำไมอ่ะ
ครับ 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 200 200
200 แม่ตังค์มาดิ เที่ยงกว่าแล้วแม่ เดี๋ยวเลิกต้องไม่ทันนะ เร็ว
อันนี้มันนาฬิกาเหรอพี่
เอ้า ก็นาฬิกาเลยพี่ ทำไม
ผมก็นึกว่า
นึกว่าอะไร
EM
EM คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ผมก็กลัวมันหมด นึกว่า
EM คืออะไรอ่ะ ก็แฟชั่น ผมใส่ไว้ที่เท้า
น้องเขาก็กลัว
เป็นอะไรกันอ่ะ
น้องเขาก็กลัว
กลัว
ก็นึกว่าที่ออกมาจาก
อะไรวะแม่
แฟชั่นสวยดีนะพี่
แฟชั่นคนบ้า
อ่ะ ใช่ แฟชั่นผมซื้อมา
เท้า
เอ้า เรื่องผมพี่ เอาไหมตังค์เนี่ย เอาไหม
เอา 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 เอา
200